พี่หมอมาศคะโรคฝีดาษลิงเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรคะช่วงนี้ฮิตกันมากเลยค่ะ
อืม อ๋อมันฮิตเพราะว่ามันเข้าประเทศไทยนี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ระมัดระวังตัวเองนะครับ โรคฝีดาษลิง หรือไข้ทรพิษลิงเนี่ยนะครับ เป็นเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า Orthopox virus นะครับ เป็นไวรัสในกลุ่มตระกูลเดียวกับไข้ทรพิษหรือ smallpox นะครับ เชื้อไข้ทรพิษเนี่ยเราประกาศว่าในโลกเราเนี่ยไม่มีการระบาดอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีเชื้อตัวใหม่ ซึ่งเกิดระบาด จริงๆแล้วมันเกิดในพวกลิง ในพวกหนู ในพวกสัตว์ฟันแทะ แล้วก็เกิดในแถบทวีปแอฟริกานะครับ หลังจากนั้นมันถ่ายทอดมาสู่คนเนี่ยนะครับ แล้วก็เริ่มมีการระบาดเข้ามาในเมืองไทย ซึ่งอาการของฝีดาษลิงเนี่ยก็จะมีอาการคล้ายกับไข้ทั่วๆไป ก็คือว่ามีไข้สูง ปวดเมื่อยตามตัว อาจจะมีอาการตุ่มฝีหนองขึ้นนะครับ ปวดหัว ต่อมน้ำเหลืองโตเพราะถ้าหากเรามีอาการเหล่านี้แล้วสงสัยเนี่ยก็ควรรีบไปปรึกษาแพทย์นะ และถ้าเราเจอเคสเจออะไรก็ตาม เราพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะครับ แล้วก็ใส่สวมหน้ากากอนามัยล้างมือทำความสะอาดใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับ และก็ดูแลภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง ในแง่ของการป้องกันเนี่ยเขาก็มีการฉีดวัคซีนนะครับ จริงๆแล้วคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนไข้ทรพิษก็ยังมีความสามารถในการครอบคลุมเชื้อนี้อยู่ ซึ่งเขาบอกว่าฉีดวัคซีนไข้ทรพิษเนี่ยมันอยู่ยาวไปถึง 70 กว่าปีเลยทีเดียว ไม่มีความจำเป็นต้องจะไปฉีดวัคซีนฝีดาษลิง ทีนี้ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีการฉีดวัคซีนไข้ทรพิษในคนไทยที่เกิดก่อนปี 2508 คนที่เกิดก่อนปี 2508 เนี่ยอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนตัวนี้นะ ซึ่งปัจจุบันก็อายุเกิน 60 ขึ้นไปแล้วล่ะ แต่ใครที่เกิดหลังจากปี 2508 อาจจะไม่ได้ฉีดวัคซีนตัวนี้ ซึ่งจะไม่ครอบคลุม การพิจารณาว่าเราจำเป็นต้องฉีดวัคซีนหรือไม่เนี่ย โดยส่วนตัวหมอมองว่า 1 ถ้าเกิดคุณมีความเสี่ยงนะครับ หรือ 2 คุณมีภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง ดังนั้นแล้ว 2 กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์จากการฉีดวัคซีนด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับ การป้องกันมาตรฐานของการป้องกันโรค อยู่ห่างล้างมือ กินอาหารที่มีความร้อน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญกับทุกๆโรคด้วยเช่นเดียวกัน